กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ฮานอยนะคะ สูตรมัดรวมนะคะ แอดมินก็ให้วิ่งไปที่ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ สี่ห้านะคะ ก็มานะคะ มาตัวเน้นมาตัวชอบเข้าตัวกลับนะคะเนาะ ส่วนสามสามนะคะล่างนะคะก็มานะคะสามสามเนาะล่างนะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะศูนย์หนึ่งนะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ตารางกำลังวันของเรามานะคะศูนย์หนึ่งนะคะ มาหนึ่งแต้มนะคะ แต่แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ส่วนศูนย์เจ็ดนะคะก็มานะคะศูนย์เจ็ดมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ เข้าตัวตรงนะคะนอยปกตินะคะสองหนึ่งนะคะแอดมินเจาะไม่เข้าจับหนึ่งมาหลายคู่นะคะ เสียดายนะคะหลุดไปเนาะตัววิ่งหนึ่งมานะคะ ส่วนล่างห้าสี่นะคะก็มาตัวตรงนะคะ มาตัวเน้นมาตัวชอบเข้าสองเด้งนะคะ ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะห้าแปดนะคะห้าแปดก็มาตัวตรงนะคะห้าแปดนะคะตัวตรงนะคะ ส่วนล่างนะคะห้าเจ็ดนะคะ ก็มานะคะมาตัวกลับนะคะห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะเนาะพี่น้องจ๋า สายวิ่งของเราก็เข้านะคะเจ็ดห้าเนาะ สรุปแล้วคือ แตกสี่นอยพี่น้อง ใครไม่ได้สูตรนี้ไปนะคะ เสียดายมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ สูตรนี้แตกสี่นอยจริงๆนะคะ มาตั้งแต่นอยเฉพาะกิจนะคะ นอยเฉพาะกิจแตกบนล่างนะคะ นอยพิเศษแตกล่างเข้าล่างนะคะ ส่วนนอยปกติมาล่างนะคะ วี ไอ พี แตกบนล่างเลยนะคะพี่น้อง แต่พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็ขอให้มาแตกแบบนี้นะคะ บางทีนะคะ วันเว้นวันจะแตกแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ จริงๆนะคะเมื่อวานนี้ของของเมื่อวานนี้มาสองคู่หรือสามคู่นะคะวันก่อนแตกแบบนี้เลยนะคะวันนี้ก็แตกแบบนี้นะคะพี่น้องพรุ่งนี้ขอให้มาแตกแบบนี้อีกนะคะพี่น้องเนาะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่เจ็ดนะคะ เดือนสิบเอ็ดปีหกสิบสี่ แนวทางฮานอยเนาะ ฮานอยนะคะ สูตรมัดรวมนะคะ วิ่งนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ จะเอาไม้บรรทัดมาวางไว้ก็ลืมอีกแล้วพี่น้อง เอาสูตรนี่แหละสูตรบัญชีนี่แหละมาขีดพี่น้อง เงินหลาย สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีนะคะ มีเจ็ดมีแปด มีหก มีศูนย์นะคะ วันนี้นะคะเอาไม่ชัดอีก เดี๋ยวจะแอดมินจะอันนี้ให้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินจะ มาเจาะนะคะเจาะเสร็จแล้วจะขยายให้เห็นชัดๆนะคะ ก็จะมีนะคะ เจ็ด เก้านะคะ เจ็ดกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะเดี๋ยวแอดมินขอเขียนหก หกกับเก้าเนาะ เจ็ดหกนะคะ เขียนข้างบนด้วยนะคะ ตัวเล็กไปไหมพี่น้องเจ็ดหกนะคะ <coughs> แล้วก็จะเป็นหนึ่งหกนะคะ หกเก้า เจ็ดแปดนะคะ ก็จะเป็น เก้าหนึ่งนะคะ หนึ่งแปด เก้าแปด แปดหกนะคะ ส่วนชุดกันนะคะกัน ชุดกันก็จะมี ห้าหกนะคะ สามสอง ห้าสาม ศูนย์แปดนะคะ สองสี่นะคะ เพราะแอดมินลงแค่สูตรเดียวนะคะเนาะสูตรวัดใจกับจริงใจตัดออกนะคะ แปดสองนะคะ หนึ่งสี่เนาะ หกเจ็ดนะคะอาจจะเยอะนิดนึงนะคะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลงแค่รอบเดียวนะคะ เอาเบิ้ลไปด้วยนะคะเบิ้ล เบิ้ลก็จะมีนะคะ ห้าห้า เก้าเก้า แปดแปดหนึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะติ๊กตัวที่ชอบจริงๆนะคะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งสี่ แล้วก็จะเป็นห้าหกเนาะ เจ็ดเก้าหกเก้า เก้าแปดนะคะ ตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะก็เอาไปพิจารณาด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้สติในการรับชมนะคะพี่น้องแนวทางตัวเลขก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้สาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า